หก
ตามเลขปูซีหาครับผมเนาะ
อ่า
ครับกราบนมัสการครับ
อ้าวเจริญพรเจริญพร
ให้เอฟ ซี ทั้งช่องครับผม
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนกรกฎาเนาะ
ครับผมปู
ครับ
สองห้าหกห้าซองห้าแสนบนเนาะ
ครับปู
สองห้าหกห้าเลขซองห้าแสนเด้
ครับ
ลายเดือปูซ่องหาแสนปู
เออ เลขซองห้าแสนเพิ่นประมูลมา
ฮะ
อ่า
เออเพิ่นประมูลมาห้อง
ตั้งหาแสนหุ่นอ่ะป้า
เอ อเออธรรมดาธรรมดา อ่าเลขซองห้าแสน
ซ่องหาแสนครับผม
หลายก็หกแล้ว
อ่า เป็นธรรมดาเดินต่อเนื่องอยู่เด้
ครับเลขวิ่งนี่
อ่าเดินต่อเนื่องอยู่เด้
เลขวิ่งนี่
ก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า
เข้าตลอดมาปู
เข้าตลอด
เข้าตลอดครับ
เลขซองบนอย่างเดียว
ครับปู
บนอย่างเดียว
ซองบนอย่างเดียว ซองบนห้าแสน หน่วยสิบร้อย พัน หมื่น แสนโอ้หลายดิเนาะกันเนาะถือถือสลากได้จักห้าแสนเนาะโอ้ <laughs> สุดยอดเลยบนอย่างเดียว
ครับ
บนอย่างเดียวเด้อพี่น้อง งวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้มาสองตัวมาหนึ่งตัว
ครับปู
สองตัวมาหนึ่งตัวบนอย่างเดียว หาเหล็กมาประกบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สองตัวมาหนึ่งตัว เลขสองบนห้าแสน เพิ่นบ่ได้เจาะให้เด้องวดนี้ <coughs> บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวหาเลขมาประกบได้ เอฟ ซี เด้อ ผู้ใดมักตัวใด ชื่นชอบตัวใดเอาเลขเดินดีก็ได้ เลขเดินดีศูนย์ห้าเก้ามาประกบเลย
ครับ
อ่า บนอย่างเดียวเลขเดินดีศูนย์ห้าเก้า <coughs> สมมติว่าเอาหามากกับหาแปด ศูนย์แปดเก้าแปดเนาะ
ครับปู
อันนี้ก็ อันนี้ก็ศูนย์สองห้าสองเก้าสองอ่าอันนี้อันนี้แค่เลขเดินดีนะไม่ใช่สูตรของอาจารย์แต่เป็นของเลขบนเดินอย่างเดียว
ครับ
มาหนึ่งตัว มาหนึ่งตัว
มันบ่ได้จับปูมาให้น้ำบ่ปู
บัว
ครับผม
มาหนึ่งตัว เนี่ย บ่ได้จับคู่ ซ่องบนงวดนี้บ่ได้จับคู่
ครับ
อ่าเลขสองบนมาหนึ่งตัว ไม่ได้จับคู่วันนี้ ก็
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
ซองห้าแสนครับผมเนาะ
ซองห้าแสน เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้งวดนี้เฮาก็พิจารณาเอา อ่าสายหลุดสายวิ่งเพิ่นใครอยู่ดอก แล้วก็เซียนทั่วไทยเนาะที่ว่าหาเลขเด่นๆเนาะ เซียนทั่วไทยทั่วโลกหาเลขเด่นๆหนึ่งตัวก็ มีในใจอยู่แล้วก็ เนี่ย จัดได้เลย
มีโอกาสมันกันบ่ปูแปดกับสองไหมครับ
มาแค่หนึ่งตัวขันขันมาน้ำกันคือไปลอยตัวหนึ่ง
ไปลักลอยตัวหนึ่ง
ไปลักลอยตัวหนึ่งขันมาน้ำกัน
โอ้ครับ
สิบหน่วยไม่มาด้วยกันมาแค่หนึ่งตัว
ครับ
แค่หนึ่งตัว
อ่ามาแค่หนึ่งตัวนะ เนี่ย
เดี๋ยวปูครับปูครับพี่บอกครับผมซ่องกันลั่น
ซ่องละล้าน อันนี้เพิ่นซื้อซ่องบนล่างมาล้านห้า
ให้มาปูปาด
ล้านห้า อันนี้เพิ่นเมตตาได้เพิ่นจังให้มา
ค่ะปู
เออเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เกรงใจเพิ่นเดี๋ยวสิบ่นั่นเอาน้ำเพิ่นล่ะ บ่ได้บ่มีสตังค์ให้เพิ่นนะ
ครับผมปู
เพิ่นเอามาล้านห้าเด้สุงวด
ให้มาปูปาดล้านหาคุณอ่ะ
เออ เพิ่นก็ได้งวดละสิบล้านยี่สิบล้านพุ่นเนาะ
ปาดทั่วหลายเถอะปู
เนี่ย คันมี นะ
บ่มีจับคู่ให้ได้บ่ค่ะ ปู
เพิ่นงวดนี้เพิ่นบ่จับให้
บ่ของปูไหมค่ะ
ให้ปู่จับบ่
ค่ะ ปูจับคู่ให้นะคะ
โอ้ยเอาเก้าใส่เม็ดเดียวแล้ว
ค่ะปู
ของอาจารย์ก็เก้าเม็ดเดียวแล้ว เนี่ย
ค่ะ
จับใส่เลย เก้าเม็ดเดียว
ครับ
ได้ยังล่ะ
โอ้ ครับ
ก็ได้ได้เนาะๆเลย เนี่ย เนี่ย ได้เนาะๆเลย
ค่ะ
ครับปู
อืม
เก้าแปดเก้าสอง
อ่าเก้าเม็ดเดียวใส่ไปเลยอันอันอันนี้ของของอาจารย์เองเด้อ
ครับ คือ
ค่ะ
ครับ
ขอขอตัวขออภัยอย่าให้มันเสียแนวทางเรียกเพิ่นเด้อพี่น้อง
ครับ ปูเอาชุด
ค่ะ
เอาชุดเดินดีมาประกบเป็นว่าปู
ชุดเดินดีมาประกบคือเก่า
ศูนย์ศูนย์ห้าเก้าปูเอาจับเก้ามา
อ่า จับเก่ามาตัวเดียว
ครับผม
ค่ะ
อันนี้อันนี้แล้วแต่ เอฟ ซี สิมักเด้ออันนี้ของของอาจารย์เองจับมาใส่เพราะว่าอ่าทางช่องเพิ่นถามว่าจับให้จักโตแนวว่าซั่นก็เก่ามาใส่รวดแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะปู
เอาเก้ามาใส่ก็สิได้เก้าแปดกับเก้าสอง
ครับ
อ่าคันผู้ใดเบิ่งแล้วคันผู้ใดซื้อนี่บ่ถือกันละหัวเด้เนี่ย เลขเดินดี
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยผู้ใดซื้อแล้วถือรอด
เป็นมาปู
แม่น
ครับ
เนี่ย มัน
เก้าแปดเก้าสอง
เลขเลขจังได๋ก็ขาดเก้าบ่ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้
แม่นว่าปู
ค่ะปู
มาอาจสิมาบนมาล่าง
ราคาดิปู
เลข หา คันหามาล่างก็ แต่ว่าเด่นหาอยู่เลขซ่องประมูลหา
ครับ
ก็สิบ่หาเก้าหั่นบ่กันก็ได้
อืม
ห้าแปดห้าเก้าหั่นตัว
ว่าหาแปด หาแปด
เอออันอันนั้นเลขล่างเดี๋ยวอันนี้เป็นเลขบน
เลขบนบ่ปู
โอ้ค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเด้อเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอฟ
อืม
ซี สิงง
ครับปู
ค่ะ
บนครับผมเนาะ
เออนี่คือบนเด้อ
เพราะว่า
อันนี้อันนี้อาจารย์ทางช่องเนาะ YouTube ให้จับให้อาจารย์ก็เลขเด่นอาจารย์เลยเพราะเก้านี่ชนสิบเจ็ดสูตร
ครับ
เป็นว่า
ค่ะปู
โอ้
ปู
ชนบนอย่างเดียวสิบเจ็ดสูตรของอาจารย์
หลายเดี๋ยวปู
บนอย่างเดียวเลยสิบเจ็ดสูตร
ครับผม
ค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ในสูตร
อืม
อาจารย์ต้นเศรษฐีปู่สี่ห้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขันมาจับใส่ที่ก็เก้าแปดเก้าสองเอ้ยพี่น้องสั่งกาแฟกินนั่งกินล่อรถ
ครับ
เป็นว่าปู
อ่า เอ้า
ค่ะ
เฮาบ่ได้ซื้อเนาะเฮานั่งกินล่อเบิ่งรุ่นเนาะรุ่นลุ้นในใจรุ่นล่มก็ได้ตัว
ก็มันเจ๋แท้
ก็ มันใจเลขเก้า
ครับผม
อ่ามันใจเลขเก้าแต่ว่าอันนี้เลขซ่องเพิ่น
ครับ
เป็นซ่องของผมเนาะ
ครับปู
บางบางคนอาจสิหาจับปูอยู่เนาะบางคนอาจสิคิดบ่ออกบอกบ่ถูกเออ
ครับ
ครับผม
อาจารย์เอาศูนย์มาใส่ก็ศูนย์แปดเอาสองเอาเอาห้ามาใส่ก็ห้าแปดแล้วอาจารย์บอกว่าห้าแปดไปล่างเอ๊ะทำไมห้าแปดไปบนก็คือไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลตอนนี้คือจับให้เม็ดเดียวเลยบ่ต้องลังเลพี่น้อง
ครับ ครับ
เก้าแปดเก้าสอง
จับให้เก้าเออเก้าแปดเก้าสอง ถ้าเป็นของอาจารย์นะไม่ต้องกลับว้า
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับ
บอกกลับคักแถปู
ครับ
เออไม่ต้องกลับขันของอาจารย์อืม
คักแถบอกกลับ
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ถ้าออกกลับถือว่าผิดนะปูเนาะ
ถ้าออกกลับถือว่าผิด
ครับ
เอาครับผมเนาะ
ถ้าออกกลับเราก็ยิ้มแบบแห้งๆ <laughs> ถ้าออกตรงแล้วก็เออเฮฮา
ปู เพิ่นเด่นมาให้แปดกับสองนี่เด่นทั้งสองตัวเล่นมาปู
งวดนี้บอกว่ามาหนึ่งตัวอ่าคนบคนบบระบุให้ว่าเป็นตัวใด
ตัวใด ครับปู
ให้ให้ เอฟ ซี หรือว่าให้ผู้ที่ชอบมีเลขในดวงใจอยู่แล้วจับใส่เอาเอง
ครับ
แต่ทางช่องให้อาจารย์จับให้อาจารย์ก็สูตรของอาจารย์ที่ว่าเด่นเก้าเม็ดเดียวใส่เลย
ครับ อืม
อ่า
เก้าเม็ดเดียว
เฝ้าหาเด้อพี่น้องสลากสักใบหนึ่งขันออกไปแล้วอันนี้นี่มีแต่ช่องใหญ่ๆ
ครับ
<laughs> พี่ตาพี่ตาผู้ติดตามทั่วไทยนี่นี่ที่ไทยอยู่เนี่ยเออ
ครับปู
ผู้ติดตามหลายเนาะ
โอ
ขันอ้อกไปแล้วอันเด้อบ้านี่เฝ้ารีบหาเด้อ ได้สักใบหนึ่งเราก็มาลุ้นน้ำกันกันไผว่าท่านพร้อม ขอให้ดูเฉยๆดูเพื่อความบันเทิงเสริมปัญญาในแนวทางตัวเลขเนาะ
ค่ะปู
ครับปู
เบิ่งเลขเพิ่นนี่จักสามปีสักก่อนจังซื้อก็ได้ เออเบิ่งไปเรื่อยๆก็เอาเพื่อความมั่นใจเด้
มันมันโดนไปป่ะปู
ครับ
แม่นบ่ก็งวดใดก็สิมาบ่เนาะเบิ่งไปเ
ครับ
นะครับ
ออเอางวดนี้สิมาบ่เนาะก็เบิ่งไปซะก่อนเอาจังซี่ไป
อ่าครับ
ค่ะ
เรื่อยๆจักห้าปีจังซื้อ <laughs> พอได้เป็นหมู่เป็นหมู่ YouTube พร้อมเป็นหมู่ได้เฮาพร้อมเนาะเขามาเบิ่งนำกันแม่นบ่
ครับปู
ครับผม
ครับ
มาดูแบบนี้มันมีความสุขเพราะอะไรหนึ่งศีลก็บริสุทธิ์ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อยก็ดูก็ดูฟรีเนาะแม่นบ่
ครับผมปู
ดูก็ดูฟรีๆแถมได้กำไรอีกด้วยเสริมปัญญา
ครับ
ค่ะปู
พอบางคนบ่เคยหูจักได้เลขแปดเลขเก้าบางคนบ่เคยเรียน แม่นบ่
ค่ะปู
เออบางคนบ่เคยเลขเก้าเขียนจังไดเลขแปดเขียนจังไดเพิ่นบ่ฮู้เด้แม่นบ่บัดผู้ผู้เพิ่นเคยเราเคยเรียนมาเออเบิ่งเสริมปัญญาเบิ่งสามปียังบ่ทันซื้อก็ได้พี่น้องว่าจักห้าปี
ค่ะ
เออสนุกสนานไปนำกันแล้วกันเนาะ
ครับ
ค่ะปู
เออ
เอาครับผมนี่ครับ
เอาเอาก็ให้ขอให้ร่ำให้รวยเด้อในงวดนี้เด้อ
แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม
ค่ะปู
เออเออให้ร่ำให้รวยเฮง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 
ค่ะสาธุค่ะปู
นี่แหละครับผม
ธนาคารหยัง
แนวทางซ่อง ห้าแสนนะครับบน
เอาธนาคารหยังเดี๋ยวอาจารย์
อย่างเดียวนะครับ
อยากใจเย็น
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาแล้วนะครับ ให้มาสองตัวแปดกับสองนะครับ เพิ่นว่ามาได้ตัวหนึ่งนะครับ บนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าปูจับคู่ให้เพราะว่าปูสี่หามาเก่านะครับ จับคู่ให้เก้าแปดเก้าสองนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ ถ้าผู้ใดชอบผู้ใดมัก
เอาบอกเลขบัญชี
ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขวัญฝากพาโชคได้เด้อครับเด้อ
เจ็ด โอ้โห
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับเนาะอืมสวัสดีครับผม
สามสี่เก้าเก้า แปดร้อย